แบบนี้ต้องจัดให้รู้จัก เอาซ้ายอุกกาบาต โอ้โห หล่นลงไปครับ เกนจิ ยูเมโนะ โอ้ ลุกได้ไหม เอาคว่ำลงไป ไหวไหม ไหวไหม วันนี้กุหลาบดำ สจ.เปี๊ยกอุทัยครับ นักชกชาวไทยจากจังหวัดสุรินทร์ครับ หรือเจ้าเขียว เดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2018 ครับ ไปชกชิงแชมป์มวยไทยรุ่นไลท์เวทของสนามมวยลุมพินีครับ ในรายการเรเบล 54 ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ พบกับนี่ครับ นักชกมวยไทยชาวญี่ปุ่นที่ฝีมือไม่ธรรมดาครับ เกนจิ ยูเมโนะครับ ซึ่งเป็นแชมป์โลกมวยไทย WBC และแชมป์สนามมวยราชดำเนินครับ หากเขาคว้าแชมป์รายการนี้ก็จะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าชาวต่างชาติคนแรกที่ครองแชมป์มวยไทยสามเส้าที่ไม่เคยมีใครทำได้ครับ วันนี้เจ้าเขียวนี่จะบุกไปเรียกว่าทลายรังหรือว่าไปสั่นบัลลังก์แชมป์ของเขาได้ไหมครับ แล้วก็ครองแชมป์ของเวทีนี้ได้ไหมครับ เมื่อปี 2018 ครับ เดือนกุมภาพันธ์ครับ เจ้าเขียวของเราครับ มุมแดง แหม นักชกญี่ปุ่นนี่ พอพูดถึงเจ้าเขียวหรือว่ากุหลาบดำนี่ก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ชกต่างประเทศครับ มาดูรายการนี้ครับ นี่คือไฟต์แรกที่กุหลาบดำไปชกที่ญี่ปุ่นครับ ขยับเข้าไปครับเกนจิ โอ้โห วางแข้งขวาสวยจริงๆ กุหลาบดำก็ตั้งรับ นี่ครับ โอ้ หมัดขวามาครับ ยังดูชั้นดูเชิงครับ ชกกัน 1 ยก 3 นาทีครับ ชกกัน 5 ยกครับ แล้วมาดูว่าคู่นี้จบยังไงครับ บอกเลยว่าไม่ครบ 5 ยกแน่นอนครับ กุหลาบดำเย็บขวาไว้ ดูทรงมวยของเกนจิไม่ธรรมดาครับ งั้นก็คงไม่ได้เป็นแชมป์มวยไทยถึงสองสนามแบบนี้ครับ จับขาได้ โอ้โห ทุบลำตัวไปครับ หมัดซ้ายอุกกาบาต นี่ครับ สับศอกมา เกนจิสับศอกไป โอ้โห โอ้ย กระทุ้งเข่าไปสองทีครับ แม่ ลีลาฝีมือแกไม่ธรรมดาครับ มาไล่แขน ดูการไล่แขนครับ กุหลาบดำทำไงครับ โอ้ แทงไปอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้โห แข้งซ้ายคืนมาครับ กุหลาบดำ ขยับเข้าไป แข้งซ้ายหวดหนักๆ ที่ต้นขา เกนจิก็ถีบซ้ายมา เดินกดคอเข้าไปครับ จับขาได้คืนแข้งเลย แม่ สูสีครับ มวยคู่นี้สนุกเลยครับ ติดตามดูให้จบครับ กุหลาบดำแข้งซ้ายหวดเข้าไปต้นขา แล้วก็จิ้มหมัดซ้ายทีหนึ่ง สับศอกซ้ายอีกที โอ้โห นี่ครับ ให้รู้จักซ้ายอุกกาบาต นี่ซ้ายอุกกาบาตไม่ใช่แค่หมัดเท่านั้นครับ แม่ ทุกอย่างที่เป็นฝั่งซ้ายนี่คือรุนแรงหนักหน่วงจริงๆ ครับ ซ้ายอุกกาบาตจากเมืองช้างสุรินทร์ครับ นี่ครับ แข้งขวานำมาก่อนครับเกนจิ ประมาทไม่ได้ครับเกนจิแก ฝีมือ ใช้ได้เลยครับดูครับการวางแข้งโอ้โหหนักเลยครับ ถีบซ้ายยันหน้าขาไว้กุหลาบดำเข้าไปสับศอกโอ้ นี่ครับ นี่ครับแข้งซ้ายตัดล่างไปทีหนึ่ง แม่จบยกที่หนึ่งแบบเปิดตัวมานี่ดุเดือดเลยครับ มาดูกันในยกที่สองครับ กดคอโอ้โหดูลีลาการยืนมวยกัน แม่ตั้งการครับสวยงามเลยครับเกนจิยูเมโนะ แม่น่าชื่นชมครับที่ฝึกมวยไทยได้ สวยงามช่ำชองแบบนี้แต่โดนเนี่ยแข้งซ้ายกุหลาบดำเย็บหมัดขวาไว้ที่หนึ่งอ้าวลื่นอ้าวลื่นน้ำครับ แม่ไม่ชินกับ การให้น้ำของมวยไทยครับมวยไทยนี่ให้น้ำแบบโอ้โหเปียกชุ่มเลยครับ นี่แข้งขวามาติดแข้งนี่ครับแข้งซ้ายหัวตัดล่างไปกุหลาบดำ ขยับเข้ามานี่ขวาซ้ายอีกทีโอ้พับในซ้ายอีกทีกุหลาบดำเอาจะออกไม่ออกครับเกนจินี่โดนหัวขาล่างไปอีกทีเอ้าแข้งขวาคืนมาเกนจิ ขยับเข้ามาแม่จะสับศอกเหมือนกันเกนจิกุหลาบดำแม่เดินเข้าหาแน่เป็นมวยบูอยู่แล้วครับโอ้โหนี่คือ พลังช้างอยู่แล้วครับคนนี้โอ้โหสับศอกมาครับเกนจิโอ้กุหลาบดำหวดแข้งคืนไป ยันหน้าขาไว้ครับเกนจิไม่พยักหน้าเชื้อเชิญแล้วตอนนี้กุหลาบดำก็สนองให้ตามขอเลยนี่กดลงมาเสียบเข่าเสียบคืนมาเกนจิเสียบเข่าซ้ายอีกทีกุหลาบดำแม่จะเขี่ยขาครับ นี่ครับโอ้โหตีซ้ายไปทีหนึ่งเกนจิยกขาซ้ายขึ้นมากุหลาบดำตีโอ้โห นี่ขยับหน้าท้องหนีได้แข้งซ้ายคืนไปกุหลาบดำแข้งขวาคืนมาเกนจิจิ้มหมัดขวา เข้ามาสับศอกกุหลาบดำจะเข้ามาสับเหมือนกันแม่โอ้ตัวเตี้ยกว่าเล็กน้อยครับแต่ความหนานี่อยู่ที่กุหลาบดำแน่นอนแข้งซ้ายหัวตัดล่างไปแข้งขวาคืนมาเกนจิวันนี้ซ้ายชนขวา ขวาชนซ้ายมาสิแม่จับขาได้ซ้ายอุกกาบาตทุบเข้าไปเข้ามาสับศอกซ้ายแข้งซ้ายตัดล่างไปแม่แยบไว้ขึ้นแข้งขวามากุหลาบดำจับขาได้ไม่ปล่อยไปก่อนไม่สับศอกซ้ายไปนี่โอ้โหงานนี้ซ้ายชนขวามาขวาชนซ้ายมากดลงมากุหลาบดำนี่ครับเกนจิตีไปอีกทีครับแม่กุหลาบดำวงในไม่ตีครับ ผลักออกมาครับ ขยับเข้าไปครับกุหลาบดำดันดันแล้วหวดแข้งเข้าไป เดินเข้าไปกุหลาบดำนี่ครับหวดอีกทีครับเกนจิมาแข้งขวามาสับศอกขวามาเกนจิแข้งซ้ายกุหลาบดำแข้งขวาเกนจิถีบซ้ายไว้เกนจิ กุหลาบดำกดเข้าไปแล้วเขี่ยลงไปนี่เหลี่ยมอ้าว โอ้ เสียหลักเสียเหลี่ยมครับลุกขึ้นมาได้ครับเกนจิเดินเข้าหาโดนตุยท้องไปทีหนึ่งนี่ครับโอ้โหออกหมัดสองหมัดนี่ครับโอ้โหหมัดซ้ายกุหลาบดำแข้งขวาคืนมาเกนจิจิ้มหมัดขวาแข้งขวากุหลาบดำหมัดซ้ายเอาโอ้ศอกขวาศอกซ้ายนี่ขวาชนซ้ายซ้ายชนขวาโอ้นุ่มพลังช้างจากสุรินทร์ครับซ้ายอุกกาบาตจับขาได้ทำยังไงจะเสียบเขา นี่ครับโอ้สับศอกขวาไปทีหนึ่งโอ้ ดูเดือดเลยโอ้โห บอกว่าจัดมาเลยไอ้น้องครับโอ้โหกุหลาบดำนี่อายุน้อยกว่าครับนี่ครับมายกที่3มาจับตาดูให้ดีโอ้ยโดนหมัดครับกุหลาบดำแข้งขวามาเอ้านี่ครับตัดล่างไปกุหลาบดำโอ้ยโดนหมัดอีกแล้วสับศอกขึ้นไปจับขาได้กุหลาบดำอัดท้องไปเตะซ้ายตัดล่างลงไปไม่ โอ้ กรรมการบอกว่าอย่าผลักครับอย่าผลัก นี่ไถนาไม่ได้ครับนี่ครับโอ้โหโดนเขี่ยขาล้มลงไปทั้งคู่ครับ โอ้ ดุเดือดแล้วตอนนี้เอาซ้ายอุกกาบาตซ้ายอุกกาบาตสับอีกทีซ้ายอุกกาบาตสับศอกไม่เล่นกับไอ้เขียวมาดิสับศอกครับโอ้โหเจ้าเขียวสับศอกซ้ายคืนมาแม่เกนจิตีเข่าซ้ายมาเสียบเข่าคืนมากุหลาบดำพลิกออกมาเสียบโอ้โหกดลงมาครับแม่โอ้โหนี่คือเจ้าของสมบูรณ์ฟาร์มครับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับนี่ครับจับตุยถงไปที่หนึ่งมัดซ้ายขึ้นไปกดลงมาทำยังไงสับศอกงัดขึ้นไปศอกงัดอีกที่เสียบเข่าขวาเกนจิเข้ามาได้ไหมโดนดักเข่าโอ้โห แม่ดูเดือดจริงๆครับ โอ้โห แม่ นี่คือการชกที่ญี่ปุ่นครั้งแรกของกุหลาบดำสจเปียกครับ นี่ครับโอ้ยวืดไปแม่ระวังโดนสวน โอ้เกนจิแกตั้งการ์ดโอ้โหเดินมวยสวยเลยครับบุกเข้ามาแข้งขวาแม่ยังวืดยังเมาครับโดนหมัดซ้ายอุกกาบาตเข้าไป เข้ามาจิ้มซ้ายอีกทีโอ้โหหน้าหงายครับเกนจิแม่ดูช้าครับโดนหมัดอีกแล้วครับเกนจิเอ้าโอ้โหวืดมาอีกทีดูกล้ากล้ากลัวกลัวโดนหมัดไปสิเอ้ากุหลาบดำจิ้มซ้ายจิ้มหมัดซ้ายไปอีกทีแม่แชมป์สองสนามใช่ไหมกุหลาบดำเสียบเข่าอีกทีเสียบกระทุ้งเข้าไปโอ้เสียบเข้าไปดูสิเอ้าโอ้ ดูเดือดโอ้โห ตบมือ โอ้ มา โอ้สุดยอดครับหัวใจใหญ่กว่าตับแล้วตอนนี้เอานี่ครับกุหลาบดำเสียบเสียบอีกทีแม่โอ้ขวางไว้ครับเกนจิ โอ้เอาอยู่ไหมครับเนี่ย โอ้โหเจอพลังช้างแบบนี้ครับ นี่ครับนี่วืดไปอีกแล้วออกไม่เป็นกระบวนนะจะสับศอกโดนเสียบเขา กดลงมาเสียบคืนไปเกนจิ โอ้วืดมาหมัดซ้ายกุหลาบดำซ้ายโอ้ยหน้าหงายซ้ายอีกทีกุหลาบดำเสียบเขาเสียบกระทุ้งขวาโอ้ เสียบแล้วขวาเสียบแล้วขวางแม่ รอกรรมการแย่ครับ โอ้โหแกยังเดินเข้ามากับเกนจิโดนถีบไว้โอ้ยนี่ครับหมอนยันหลักครับ แน่ นี่ครับอาวุธมวยไทยแม่เข้ามายังวืดครับเกนจิเข้ามาโดนซ้ายตัดล่างเอา โอ้เกนจิพยายามออกหมัดครับสลับขาเตะเอา กุหลาบดำหมัดซ้ายหน้าหงายเลย เอา โอ้โห กดลงมา หักลงมาเสียบเข่า พลิกกระโดดเสียบเข่าขวา โอ้โห สวยจริงๆ โอ้ สุดยอด โอ้ สุดยอดครับ เจ้าเขียวครับ โอ้โห ยกที่ 3 ครับ จบลงไปครับ นี่ครับ มาดูกันในยกที่ 4 จับตาดูให้ดี ยกนี้ครับ โอ้โห กดคอเข้ามาเดินใส่เลยครับ เกนจิ ยูเมโนะ นี่ครับ รู้ว่าตามแน่นอนครับตอนนี้ นี่ครับ สาดหมัดเข้ามาครับ กุหลาบดำรัดเข้ามาแล้วก็เสียบคาไว้ เสียบซ้ายอีกที แม่ตีไม่ได้ครับ เกนจิ ยูเมโนะครับ กรรมการแยกครับ โอ้ แม่ถ้าเกนจิชนะในเวทีนี้รายการนี้ครับวันนี้ โอ้ย โดนหมัดซ้ายครับ โอ้ย แม่มันจะได้ยังไงครับ แชมป์สามเส้าครับ โดนซ้ายอุกกาบาตจากสุรินทร์ไปแล้วครับ โอ้ นับ 8 ครับ แม่กุหลาบดำเดินเดินครับ แม่หลอกอีก หมัดซ้ายอุกกาบาต ซ้ายอุกกาบาต ซ้ายอุกกาบาต ซ้ายเข้ามา ซ้ายจากสุรินทร์ครับ หล่น โอ้โห หงายปางงางลงไปครับ แม่ไหวไหม นับที่ 2 คว่ำเลยครับ โอ้โห แบบนี้จบเลยครับ กุหลาบดำ สจ.เปี๊ยกอุทัยครับ หรือเจ้าเขียวสมบูรณ์ฟาร์มครับ จากสุรินทร์ครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้ หลับเลยครับ ฟื้นไหม โอ้โห หนักเอาการครับ เกนจิ ยูเมโนะครับ ทั้งที่เป็นนักมวยไทยที่ชาวญี่ปุ่นที่ฝีมือร้ายกาจคนหนึ่งครับ โอ้ วันนี้เขาทำให้สำเร็จครับ แชมป์สามเส้า โอ้โห แล้วก็เข้าไปขอบคุณขอโทษขอโพยกันครับ กุหลาบดำก็รับเข็มขัดไปครับ เป็นแชมป์ไลท์เวทของสนามมวยลุมพินีที่รายการเรเบลประเทศญี่ปุ่นครับ โอ้ สุดยอดครับ เป็นภาพที่สวยงามครับ